อีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับ วันนี้นะคะ คุณลุงก็ เตรียมเก็บเศษกิ่งไม้ที่เขามาตัดไม้ยูคา นะคะเขาเอากองไว้ก็มันกีดขวางทางคุณลุงก็กำลังเก็บออกนะคะ มีเยอะนะคะ ที่คุณลุงจะต้องเก็บออกจากทางค่ะ และเราก็ จะได้ เอาไปทำปุ๋ยทำอะไรทำประโยชน์ตอน ต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็เก็บออกจากทางก่อนนะคะไม่มีทางจะเดินเลยค่ะ คุณลุงต้องเอาออกจากทางเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ คุณลุงก็จะเอา นี่แหละค่ะ คือเรามาตัดหญ้าใช่ไหมคะ จุดประสงค์ของเราเราว่าจะมาตัดหญ้านะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเศษกิ่งของ ยูคานี้นะคะ มันก็ขวางทางเดิน มันไม่สะดวกมันอาจจะทำให้มีอุบัติเหตุได้นะคะ เพราะว่าทางที่ลงมาจากข้างบนมาถึงแปลงนี้ค่อนข้างจะชันนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้แปลงนี้นะคะสวนนี้มันจะเป็นนานะคะ เขาปรับที่นาเอาไว้นะคะ มันก็จะลึกกว่าระดับเห็นไหมคะ ลึกกว่าระดับของ เนี่ย คันคูที่เราทำกั้นเอาไว้เมื่อก่อนนี้นะคะ ลึกกว่าระดับคันคู อันนี้ของสวนป้าเปียกกั้นเอาไว้นะคะ คันคูที่มี ใบต้นกอไผ่นี้นะคะ แต่ว่าพอเจ้าของเดิมนาตรงนี้เขา ปรับเป็นที่นา มันก็จะลึกด้วยนะคะ เนี่ย มันก็เลย ทีนี้ป้าเปียก ก็ซื้อมาก็ได้ยกระดับของที่คุณลุงกำลังเอา กิ่งไม้ไปวางนี้นะคะ ป้าก็ยกระดับเป็นถนน เราเรียกว่าถนนรถยนต์วิ่งได้นะคะ มันเลยสูงนะคะ ยกระดับถนนก็จะมีความสูงเกือบจะเท่ากับคูคันที่ป้ายกเอาไว้ก่อนตรงนี้นะคะ สูงอยู่นะคะ แล้วก็ มันจะมีถนนรอบลงไปถึงนู่นเลยนะคะ รถยนต์วิ่งลงไปได้จนถึงสวนล่างที่ป้าเพิ่งจะไปเก็บสายยางขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้กับคุณลุงนะคะ สวนล่างตรงติดห้วยนู่นนะคะ คุณลุงก็เลยต้องเก็บออกจากทางนะคะ เพราะว่ามันชันนะคะ ตรงนี้ ถ้าเราสะดุดกิ่งไม้เราอาจจะพลาดได้นะคะ ถ้าเราสะดุดกิ่งไม้เราก็จะ พลาดได้สำหรับ เนี่ยเห็นไหมคะ ทางเดินลงมาตรงที่นินนี่ยืนอยู่นะคะ อันนี้ตรงที่นินนี่ยืนอยู่นั่นแหละนะคะ เป็นทางลาดชันลงมาเลยนะคะ คุณลุงก็เลยต้องเอาออกนะคะ เอาออกเลยนะคะ ให้มันเป็นระเบียบนะคะ มันอยู่ละเกะละกะมันไม่เป็นระเบียบเวลาที่เราจะเก็บเราก็จะเก็บยากนะคะ ไม้ที่เป็นกิ่งนี้ถ้าเป็นไม้กิ่งใหญ่แล้วก็สามารถที่เอาไปทำนั่งร้านได้นะคะ เมื่อใบมันร่วงออกหมดเราสามารถเอากิ่งนี้ไปทำนั่งร้านที่จะต้องปลูกไม้เครือเถาพวกถั่วฝักยาวหรืออะไรได้ด้วยนะคะ สำหรับใบก็เป็นปุ๋ยนะคะสำหรับใบแล้วก็เอาทำปุ๋ยได้นะคะเอาไปใส่โคนต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่อย่างต้น มะขามแบบนี้นะคะหรือต้น อะไรที่เป็นต้นไม้ใหญ่เราสามารถเอาไปใส่โคนต้นมันได้นะคะสำหรับ ใบนะคะแต่สำหรับกิ่งเราก็นั่นแหละนะคะเอาไปทำนั่งร้านให้กับไม้เครือเถาไม้ต่างๆที่เราปลูกนะคะ นี่ก็เป็นอีกสวนหนึ่งนะคะที่มันกีดทางเดินนะคะ มันกีดขวางทางเดินที่เราจะเดินขึ้นไปบนบ้านนะคะอยู่ที่ตรงนี้อยู่ที่ตรงสวนมะขามนะคะมันมีต้นยูคาลิปตัส อยู่รอบๆเหมือนกันแล้วเขาก็มาตัดนะคะ ก็ให้คนตัดไม้ มาตัดเอายูคาลิปตัส ออกให้นะคะ เขาก็มาตัดออกไปแล้ว เขาตัดกิ่งริดกิ่งของต้นยูคานะคะกองเอาไว้แต่ว่าเขา ไม่ได้เอาออกจากทางเดินนะคะเขาก็ริดกองไว้ตรงที่ทางเดินพอดีพอดีเลยนะคะ เนาะ ก็ป้าไม่ได้มาดูด้วยวันที่เขาตัดวันที่เขาเก็บกิ่งไม้ก็เลยไม่ได้บอกนะคะว่าให้เอาไว้ตรงนี้นะคะ อะไรแบบนี้นะคะ นี่แหละเราก็เลยไม่เป็นไรนะคะเขามาตัดให้ก็ดีแล้ว มันจะได้ไม่มีต้นไม้ยูคาลิปตัสสูงๆ เวลาที่มันใหญ่มันก็โตเวลาที่มันโตมันก็ใหญ่เหมือนกันนะคะต้นใหญ่น้ำหนักเยอะแล้วก็สูงนะคะสำหรับยูคา ป้าเคยปลูกไว้ที่สวนที่มหาสารคามนะคะโอ้โหทำบ้านได้เลยนะคะ ไม้ยูคาที่ต้นใหญ่ๆเขาเอาไปทำบ้านได้เลยนะคะ ป้าก็ขายให้กับเขาเขาเอาไปทำบ้านได้เป็นหลังเลยนะคะ มีแต่ต้นใหญ่ๆคือเวลามันล้มนะคะ มันจะทำลายรั้วทำลายต้นไม้อื่นของเรา แล้วก็ไปที่พื้นดินของเพื่อนบ้านพื้นนาของเพื่อนบ้าน อาจจะเกิดความเสียหายด้วยนะคะเราก็เลยต้องตัดลงนะคะสำหรับไม้ยูคาลิปตัสนะคะไม่ให้โต เพราะว่าสวนเราไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะปลูกไว้ขายไม้ยูคาสวนของเรามีจุดประสงค์ปลูกเอาไว้ใช้สอยนะคะใช้เป็นไม้ค้ำยัน เมื่อก่อนนี้เราก็วางแผนที่จะค้ำยันต้นมะขามเปรี้ยวยักษ์นี่แหละนะคะ แต่ไม่เป็นไรไม่ตายนะคะถ้ามันโตเท่าแขนเท่าอะไรพอที่จะค้ำยัน ต้นไม้ได้นะคะ เราก็จะ ตัดไว้นะคะ ตัดเอาไว้ ตัดเอาไว้ ไม่ให้โตนะคะ ไม่ให้โต ทีนี้ไม่ให้ลำบากกับการตัด ก็จะตัดเอาไว้เพื่อที่จะเอามาค้ำยันต้นมะขามได้นะคะ เพราะว่ามะขามเปรี้ยวยักษ์เนี่ยเขาไม่ให้ตัดแก่งกิ่งนะคะ ยิ่งออกไปเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ผลผลิตเยอะนะคะ แต่เขาจะไม่ขึ้นในความสูงนะคะ จะไม่สูงมาก แต่ว่ากิ่งของเขาจะแผ่ออกไปด้านข้างนะคะ จะแผ่ออกไปด้านข้าง แล้วทีนี้ถ้าหากมีฝักเยอะๆ ยิ่งฝักใหญ่ด้วยมะขามเปรี้ยวยักษ์จะสามฝักสี่ฝักก็เป็นกิโลหนึ่งนะคะ ผลแล้วก่อนที่มันจะโดนไฟไหม้ป้าเอาไปทำมะขามแช่อิ่มได้แล้วนะคะสำเร็จแล้วด้วยสูตรนั้นนะคะ แต่ว่าพอเราจะดำเนินการต่อต้นมะขามก็โดนไฟไหม้ตาย เพิ่งจะเกิดมาใหม่นี้นะคะ หวังว่าจะมีฝักออกมาเยอะๆเหมือนตอนนั้นอีกนะคะ สามฝักถึงสี่ฝักต่อกิโลนะคะ มันน้ำหนัก เพราะฉะนั้นเขาวิธีการก็เลยจะต้องใช้ไม้ค้ำยันกิ่งเอาไว้นะคะ ไม่งั้นกิ่งจะหักหมด เพราะว่าลูกมะขามมันโตนะคะ ฝักมะขามมันโต เนี่ยค่ะ มันก็เลยต้องมีวิธีนะคะ นี่แหละนะคะ ป้าถึงว่าแต่ละปีเราต้องมาคุมหญ้าให้ได้ แต่ถ้าคุณลุงคุมคนเดียวไม่อยู่ เพราะว่านี่แหละนานๆเราถึงได้ลงมาถึงจะมีเวลา เพราะว่าก็ไปทำงานด้วย คุณลุงจะต้องใช้ แต่จะขอให้พี่น้องมาช่วยตัดด้วย ถ้าไม่ไหวจริงๆในบางครั้งนะคะ ตัดหญ้ากันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ